พัฒนาทางคู่สู่โอกาสใหม่ของชาวอีสาน รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ของกระทรวงคมนาคมที่มีเป้าหมายในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศเพื่อเพิ่มความได้เปรียบด้านต้นทุนค่าขนส่งของไทยในเวทีการค้าโลก
ประโยชน์สำคัญอย่างหนึ่งของทางคู่ ก็คือเราจะได้กับความรวดเร็ว ความตรงต่อเวลาและความปลอดภัย ถ้ารถไฟทางคู่สายนี้เกิดแล้วจุดตัดรถไฟกับถนนเนี่ยก็จะไม่มีเลย ก็จะมีการสร้างเป็นทางลอดหรือทางข้าม ซึ่งประชาชนไม่ว่าจะคนเดินถนน หรือรถที่ผ่านก็จะปลอดภัยจากการที่ต้องเจอกับรถไฟเนี่ยก็จะไม่มีเจออีกแล้ว และนอกจากนั้นก็ยังสามารถทำความเร็วได้ เพราะว่าไม่ต้องรอหลีกกัน การขนส่งผู้โดยสารเองหรือสินค้าเองก็เร็วขึ้น ถ้าได้ขนส่งทางรถไฟได้จริงเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนการขนส่ง ซึ่งหมายถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เราจะได้กลับมามีมากขึ้นนะคะ ผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ลดลง ขณะเดียวกันที่อยู่ในแผนงานโครงการต่างๆของทางสนขหรือทางการรถไฟเองก็มีทางคู่อยู่ประมาณห้าสาย ซึ่งไปทั้งทางเหนือทางอีสานและก็ทางใต้ ถ้าพวกนี้แล้วเสร็จพร้อมกันถึงว่ามูลค่าทุกอย่างก็จะกลับคืนมาสู่สังคมโดยรวมนะคะ สู่สาธารณะสู่ประเทศชาติ
รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นมีกำหนดจะดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบเสร็จสิ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเมื่อได้ผู้รับเหมาก่อสร้างจะใช้เวลาในการก่อสร้าง สาม ปี โดยรถไฟทางคู่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเพิ่มศักยภาพด้านโลจิสติกส์และส่งเสริมระบบเศรษฐกิจของไทยให้เข้มแข็งต่อไป เพิ่มทางคู่เปิดประตูเศรษฐกิจด้วยสายทางจิระขอนแก่นโดยสนข.ข้อมูลโครงการคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จิระ ขีดขอนแก่น ดอท คอม